สวัสดีครับพบกับเด็กผี
สวัสดีครับ ซีเดหงครับผม
ทางช่อง seventeen Production Channel นะครับ เจอกันเป็นประจำ
ทุกวันนะครับ
ครับผมสำหรับข่าวของเด็กผีซีที่ของวันนี้อ่า
อ่าแมนยูก่อนดีกว่ามีอะไรบ้างฮะ
ร้อนๆเลยอ่าคุยกันหลังเกมผีเฉือนชนะเรอัลเบติสไป
เออ
สาม ประตูต่อ สอง ครับ พร้อมอัปเดตอาการของเลนี่โยโรรวมไปถึงกับลาสมุทฮอยลุนด้วยแล้วก็ลุงแม็กเก็บกระเป๋าแล้ว
อ๋อ อ้าวไปไหนอะ
ไม่ไม่ใช่แมคโดนัลล์
<laughs>
แม็กลาเรนเก็บกระเป๋าไว้แล้วจะเก็บไปไหนก็รอตามชม
ครับ อย่างลิเวอร์พูลว่าผมตำนานหงแดงขอแค่
เขาขายเขาขายส้มตำเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> คนละตำนาน <laughs> ตำนานหงแดงอ่ะขอแค่ดาร์วินนูเยสอ่ะจบสกอร์ฉลาดทุกอย่างอ่ะก็แจ่มมากแล้วนั่นเองคือออกออกมาพูดถึงนูเยสนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ อ๋อขอย้อนย้อนตำนานนิดนึงได้ไหม
ฮะ
ไม่ขายส้มตำก็ได้
อ่า
มึงเนี่ยแหละตำนาน
ไม่ใช่ อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเมื่อยเมื่อยมือเมื่อยมือ <laughs> นะครับ
เอาต่อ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 
แล้วก็โจโกเมสสอลาหงก็ผมเขาอ่ะอยากลงเป็นตัวจริง
เออ เอาเหรอ
แล้วสื่อก็บอกว่าอาจจะไปนิวคาสเซิลก็เป็นไปได้นะ
เออ
เออแล้วก็คุยหลังเกมก็ผมก็เมื่อเช้างานสดๆร้อนๆเหมือนกันนะฮะเวลาหกโมงครึ่งของผมนะเตะก่อนที่ชนะอาร์เซนอลมาได้สองต่อหนึ่งครับผม
เออ เออ อ้าวทีนี้ก็ตีกันแล้วมึงกับกูใครจะอ่านกันก่อนแล้วเนี่ยทีเนี้ย
<laughs>
อ่าก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยโดยการกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับ
ให้กับรายการเด็กผี
ซีเด็กหง
ทางช่อง seventeen Production Channel นะครับก็ถ้าพร้อมกันแล้วมาเดากันซิว่าจะได้ฟังข่าวใครกันก่อนไปดูกัน อ่ะหลังจากแอบไปเป่ายิงฉุบกันมาเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
อ่ะมึงก่อนก็ได้อ่ะ
ผมก่อน <laughs> จอห์นบาร์นครับตำนานของลิเวอร์พูลยังเชื่อมั่นว่ากองหน้าอย่างดาร์วินนูเยสอ่ะ
เออ
จะเป็นแข้งที่มีประโยชน์ต่อทีมขอแค่มีประสิทธิภาพจบสกอร์มากขึ้นเท่านั้นเอง
เออ อ่า
คือตัวดาร์วินนูเยสอ่ะเขาเล่นให้กับหงแดงอ่ะมาสองปีแล้วใช่ไหมทำประตูรวมคือสามสิบสามลูกแล้วน้อยกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ของแมนซิตี้ไงคือมาฤดูกาลเดียวเป็นไงยิงมากกว่านูเยสที่อยู่สองฤดูกาลนะเออ
อ่ะ อ่า อืม เอาง่ายๆนะมึงหยิบโทรศัพท์มาดิกูจะโทรหาลุงบานหน่อย
ฮะ
ลุงไม่ต้องออกมาพูดหรอกใครเขาก็รู้ไอ้เหี้ย
จอห์นบาร์ผมก็กล่าวผ่านสปอร์ตเมลว่านูเยสอ่ะสามารถส่งเราถึงตำแหน่งแชมป์ลีกแบบไม่ต้องยิงถึงสี่สิบประตูก็ได้คุณอ่ะไม่ต้องเอาตัวเองอ่ะไปเปรียบเทียบกับใครเพราะในเมื่อสิ่งที่นูเยสทำได้อ่ะฮาแลนด์ก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน
ใช่ฮาแลนด์ยิงไม่แม่นคานแม่นเสาเท่านูเยสแน่นอน
เออ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นเออ
อ๋อ
อ่ะง่ายเลยจอห์นบาร์ก็บอกว่าคือทางนูเยสอ่ะเขาอ่ะมีการไล่บอลไล่
เออ
press อ่ะ
เออ
ดีมากคือวิ่งทั้งสนามใช่ปะ
ใช่ใช่เอาเงี้ยเรื่องเนี้ยกูยอมรับดีกว่าฮาแลนด์อ่ะอ่ะ
ใช่ดีกว่าฮาแลนด์แต่ฮาแลนด์ก็ทำไม่ได้
เออก็ใช่ไง
เพราะฮาแลนด์เปรียบเสมือนกับว่าเขายิงแค่ประตูอย่างเดียวเลย
เออก็ถูกพูดอีกก็ถูกอีกแต่ฟุตบอลเขาชนะด้วยการยิงประตูนะไม่ใช่ยิงเสายิงคาน
อ่า แล้วจอห์นบาร์ก็บอกว่าสมมุตินะ
อ่า
ถ้าเอาคุณสมบัติของนูเยสที่มีอยู่กับบวก สี่สิบ ประตูอะ
อืม
มารวมกันเขาอ่ะก็จะกลายเป็นนักเตะระดับโลกเลยก็ว่าได้นั่นเองเออ
อืม เอ่อตอนนี้เขาก็ระดับโลกนะพูดจริงๆนี่ตอนโคปาอเมริกานี่โหดมากเลยนะ
โหนะแต่สโมสรไม่เป็นอย่างนั้นวะ
เออกูก็
งงมากเลย
กูก็กำลังจะพูดอย่างนี้เหมือนกันว่าพอมึงกลับมาสโมสรมึงเป็นลูกเจี๊ยบเลยสัตว์
เออ <laughs> นั่นแหละทำให้แฟนบอลอย่างผมอ่ะคือก็อยากเห็นนะวินูเยสยิงกระจายแบบฮาแลนด์แล้วโอเคแฟนแมนซีก็อยากให้ฮาแลนด์คือแบบครองบอลวิ่ง
เออ
press เข้าใส่เหมือนกับดาวินนูเยสอ่ะ
นี่มึงมาพูดนี่มึงถามแฟนแฟนแมนซีเขาบ้างยัง
ฮะไม่ถามอ่ะผมเอาความคิดผมเองอ่ะเออจะด่าก็ด่ามาเลยคอมเมนต์มาได้
<laughs> เออแต่ เออ เออแต่จริงๆแล้วอ่ะคือว่ามันก็มีเสียงที่ออกมาพูดเหมือนกันว่าเฮ้ยอยากให้ฮาแลนด์ครองบอลได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าเข้าฮอตอย่างเดียวอ่า
ใช่ครับ เลี้ยงเดี่ยวอย่างเดียวเออเหมือนคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะคือแบบงง
เอ้ามาพาดพิงอะไรเกี่ยวกัน
<laughs> หรือมาคันแรชฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
โอเคข่าวต่อไปครับ
<laughs> มาข่าวต่อไปดีกว่านะครับผม Daily Mail รายงานว่าลิเวอร์พูลมีแนวโน้มอาจจะเสียโจโกเมสหลังนักเตะต้องการหาโอกาสลงสม่ำเสมอนั่นเองนะฮะ
เอ้าเฮ้ยไม่คุยกับสล็อตเหรอสล็อตเขาอาจจะเอาเป็นตัวจริงก็ได้นะขวัญใจมึงไม่ใช่เหรอ
ขวัญใจผมอะแต่ก็นั่นแหละก็ยังไม่รู้ว่าคือตอน pre-season อ่ะเขาก็ยังไม่มาสักทีอ่ะเออเพราะเขายังบอกว่าไปพักผ่อนก่อนนั่นเอง
อ่า อ่า อ๋อเอางี้ดีกว่าถ้าใครอยากรู้ว่าปีเตอร์เนี่ยอยากให้โจโกเมสอยู่ลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่เนี่ยรอดู short clip ตอนเย็นวันอาทิตย์นี้
อ่าแล้วก็มีรายงานอีกว่าโจโกเมสอ่ะก็ได้เกือบไปนิวคาสเซิลแล้วก็คือดีลของจาเรลควอนซ่าที่แบบว่าล่มไปใช่ไหมคือจะแลกกันอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าลิเวอร์พูลอ่ะจะเอากอร์ดอนแล้วตอนนั้นนิวคาสเซิลเขาบอกว่าเอางั้นก็แลกกับคอนซ่าไหมใช่ไหม
กับกอร์ดอนอ่ะ อ่าลิเวอร์พูลก็ปัดตกไม่เอาเออ
เออก็เลยจะให้โกเมส
อ่าอาจอาจตอนเนี้ยคือกำลังคุยอยู่ว่าอาจจะให้โกเมสไปแทนอะไรอย่างงี้
อ่า อ๋อ
คือเขาอ่ะอยากลงสม่ำเสมอไง
มึงถามนิวคาสเซิลเขาจะเอาหรือเปล่า
<laughs>
เอาง่ายๆตัวมึงอะเอาหรือเปล่ามึงไม่เอาเขาจะเอาหรือ
ผมนะถ้าเป็นกอร์ดอนนะ
เออ
เอาเลย
<laughs> มึงเอากอร์ดอนไงแต่นิวคาสเซิลเขาจะเอาโกเมสเปล่า
<laughs> พูดเลยเอาเลย เออ เพราะว่าตอนโอ้โห อี พี ก่อนๆนะไม่รู้ อี พี ไหนอะตอนที่ผมเคยพูดไปว่าโกเมสอะคือเขาออกมาบอกว่าเขาอะอยากได้หาความท้าทายใหม่คือเขาอยากลงเป็นตัวจริงตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เขาถนัดคือเขาอะถนัดตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟมากๆเลยแต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลอะเขาอะจะใช้ตัวของฟานไดใช่ไหมอิบราฮิมาโคนาเต้จาเรลคอนซ่ามากกว่า
เออ อ่าจำได้ อ่า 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 เวอร์จิลฟานได ค์ อ่า อ่าแล้วแล้วก็เอาโกเมสมาเล่นแบ็คขวา
ใช่แบ็คขวาแบ็คซ้ายอย่างงี้แล้วทีเนี้ยเขาแบบไม่ถนัดอะคือเขาไม่ชอบอะเขาชอบเขาชอบตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟมากกว่า
เออ อ่ามึงก็ไม่เดินไปบอกคอปตั้งแต่สมัยก่อนเลยอ่ะบอกว่าไอสัตว์กูไม่เล่น
ก็คือ
ก็เสือกบอกปากหวานทำไมอะชอบหยอดความหวานผมเล่นตรงไหนก็ได้ครับโค้ชเนี่ย
เออ ครับเออก็ได้ว่าคือเขาอยากลงเป็นตัวจริงอะแหละคือเขาอยากเขาอาจจะอยากลองหลายๆตำแหน่งดูเผื่อเขาจะถนัดอะไรประมาณนี้
อ่า อ่าแต่สุดท้ายเขาก็เล่นถนัดเซนเตอร์
ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยตอนนี้นะช่วง pre-season อีกคนหนึ่งที่มาแบบโดดๆเลยนะก็คือเซฟฟานเดนเบิร์ก
เออ อ๋อ
ใช่ไหมตอน pre-season คือเล่นดีมากเนี่ยเมื่อเช้าก็เล่นดีมากอะ
เออกำลังจะบอกเลยว่ามันไม่ต้องตอนไหนหรอกเมื่อเช้าเนี่ยที่เราดูกั่นน่ะอ่า
ใช คือก็เล่นดีมากคือเขาอ่ะก็นั่นแหละพร้อมแย่งตำแหน่งอยู่เหมือนกันนะฮะ
อ่างั้นโกเมนมึงก็เตรียมเก็บกระเป๋าเชื่อกู
<laughs> ก็รอดูกันว่าทางลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวโจโกเมสไปทีมไหนหรือว่าจะเป็นนิวคาสเซิลและกอร์ดอนหรือเปล่าก็รอดูกันนะครับผม
อ่าถามนิวคาสเซิลดูนะครับ
แล้วก็มาคุยหลังเกมดีกว่านะครับผมเล็กๆน้อยๆที่ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลมาได้สองประตูต่อหนึ่งในศึกอุ่นเครื่องนั่นเองนะฮะ
เออ เออเอ้ยเดี๋ยวกูกูเห็นโพยมันเขียนอาร์เซนอลอะ
อาจจะ ผมรีบพิมพ์ไปหน่อยผมรีบพิมพ์ไปหน่อย
อ่าลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลมาได้สองหนึ่งเมื่อเช้านี้นั่งดูอยู่ด้วยกัน
ฮะ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็โห
อ่าถึงมึงจะดูอยู่แล้วกูน่ารัก
<laughs> เกมก็ไม่น่าเบื่อนะไม่รู้ดับได้ไงพี่อ่ะเออ
เออง่วง
<laughs> ก็การเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมลีกนะตามสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกันอ่ะก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ฝีมืออย่างแท้จริงเลยนั่นเองแต่ก็นั่นแหละฮะอาร์เซนอลก็คืออาร์เซนอลก็ผมก็เอาชนะมาได้ละครับ
อ่าเมื่อเช้าได้ข่าวว่ามึงโทรหาไอ้เบิร์ดด้วยนี่
อ่า
<laughs> ใครไม่รู้จักไอ้เบิร์ดเนี่ยต้องย้อนไปดู อี พี เก่าๆของเรานะไอ้เด็กเหี้ยนี่กวนส้นตีนนะ
ใช่ครับ เออ ผมวิดีโอคอลเลย
เออ
เฮ้ยสองศูนย์สองศูนย์จะพักหันกลับไปไอ้สัสสองหนึ่ง
เลขหนึ่งมันขึ้น
ไอ้สองหนึ่งไอ้สองหนึ่งได้ยังไงวะ <laughs> สำหรับผมนะครับผมผมนะตัวผมเองไม่รู้ว่าแฟนแฟนของคนอื่นอะว่ายังไงนะ
เอออืมอืม อ่าอ่า
ผมคิดว่าลิเวอร์พูลต้องแบบปรับจูนอีกเยอะ
อืม
ภายใต้การคุมทีมของเนสลอดอะคือระบบใหม่อะเออเข้าใจแหละคือมันต้องปรับตัวอีกเยอะมากอะ
อืม อืม แต่แมตช์นี้ก็เห็นเป็นครั้งที่สองแล้วนะตามสายตาของพี่นะ
ใช่
เออโซโบสไลค่อนข้าง drop ลงมาหน่อยต่ำลงมาหน่อย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เหมือนว่าอาร์เนสล็อตเขาคงมองเห็นเรื่องพลังงานของโซโบนะ
ใช่โอ้โหอันนี้ก็แบบดูดหมาหมาเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
<laughs> วิ่งทั้งเกม
<laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนแบน
<laughs> ก็ตอนแรกนั่นแหละคือช่วงต้นเกมอ่ะก็มีความผิดพลาดคือการจ่ายบอลพลาดจ่ายบอลอะไรอย่างงี้
เออ อืม
แต่พอแบบเวลากินเวลาไปเรื่อยๆอ่ะคือเหมือนก็โอเคระบบมันเริ่มเข้าที่แล้วใช่ครับก็ยังไปได้อยู่อะไรอย่างงี้
เข้าที่เข้าทางอ่า อืมก็อย่างที่ปีเตอร์บอกนะว่าเออมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเหมือนครึ่งหลังอ่ะเขาส่งเอนโดลงมาใช่ป่ะแต่โซโบก็ยังอยู่
ใช่ ยังยังอยู่ตอนเนี้ยไม่รู้นะแผนของซาลอดะเล่นอะไรสี่สอง
เออ
สี่สองสี่หรือว่าสี่สองสามหนึ่งอยู่แค่แบบสลับตำแหน่งกันหรือเปล่าไม่เลย
เออ คือแม่งก็เหมือนไอ้เหี้ยเทนฮากของกูเมื่อเช้าเนี้ยแต่เดี๋ยวอันเนี้ยเก็บไว้เล่าตอนช่วงแฟนผีต่อจากนี้นะฟังของของเขาไปก่อนละกัน
อ่า อ่า ครับ ขอชมเซฟฟานเดนเบิร์ก
อ่าเออใช่
ก็เป็นคนสำคัญในเกมรับไปแล้วครับตอนนี้นะคือควานซ่าคือจะโดดเด่นการเข้าทำใช่ปะ
เออใช่ อืม
แต่ฟานเดนเบิร์กก็ผมก็ยืนตำแหน่งได้อย่างชาญฉลาด
อืมจริง
แล้วก็แบบทำแบบเกมรับให้เป็นเกมลุกได้นั่นเองเออ
เออ เอ้ยใช้ได้นะใช้ได้เลยตอนแรกเหมือนมีข่าวว่าจะขายแล้วก็ตั้งค่าตัวไว้สูงด้วย
คือแบบขอชมเลยอ่ะ ใช่ครับ สูง
จนตัวจนเจ้าตัวเขามาออกมาบอกว่า โอ้โหลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวผมสูงเกิน
กะจะไม่ให้ไปไหนเลยอ่ะ
เออใครเขาจะมาซื้อผมวะแต่ดูตอนนี้เขาน่าจะได้ลง
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
บ่อยขึ้นนะ คิดว่า
ใช่ฮะ ไม่ต้องซื้อกองหลังแล้วลิเวอร์พูลแล้วก็เอเลียดพูดถึงเอเลียดนิดนึงที่ผมบอกว่าโอ้โหเอเลียด
เอ้ยมึงนั่งชมทั้งเกมเลย
ที่ผมบอกใช่ที่บอกว่าฤดูกาลหน้าเอเลียดว่ามาแน่ก็คือตำแหน่งของเขาอ่ะคือตำแหน่งบทบาทหมายเลขสิบละกัน
เออ อืม
คือก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับแต่จุดที่ต้องปรับปรุงก็คือการวางเท้ายิงการตัดสินใจยิงอ่ะ
อืม
คือโอเคบางมุมอ่ะถ้าตัดสินใจยิงอ่ะก็ยิงได้เลย
อืม
แต่บางทีอ่ะต้องคิดนิดนึงว่าถ้าเรายิงไปแล้วจะติดซ้ายหรือติดขวาหรือติดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะต้องไปฝึกเพิ่มหน่อยอ่า
อาจต้องฝึกเพิ่มใช่ครับผมแต่ภาพรวมคือทำได้ดีมากนั่นเอง
เอ้ยเห็นปีเตอร์ว่าจะพูดถึงอีกคนหนึ่งดิใช่ป่ะคนที่ที่พี่บอกว่า
อ่า
เฮ้ยไม่เห็นหน้าแม่งนานมากเลย
ก็คือฟาบิโอคาวาโยนั่นเองนะฮะสำหรับผมนะเขาอะคงไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากพอแล้วแหละเพราะว่าด้วยจินตนาการในการเล่นคือเขาแบบว่าทำได้ดีมากๆเลยอะ
เออ เออ อืม
แต่ข้อเสียคือเขาอะตัวเล็กใช่ไหมถูกแย่งบอลง่ายถูกสกัดง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ เออ
มันทำให้แบบว่าเขาอะอาจจะแบบไม่มีโอกาสในการพลิ้วไหวมากขึ้นนั่นเอง
อ่า
แต่จุดเด่นของคาวาโยคือการใช้ความเร็ว
อืม
แล้วก็การหาช่องคือบอกว่าโอเคมันมันมันมีจุดนี้แต่ถ้าเขาฝึกไปอีกนิดนึงในการจบสกอร์ในการแบบว่าที่จะเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายอ่ะ
เออ
ผมคิดว่าน่าจะโอเค work ที่สุดแล้ว
ประตูที่สองนี่
ใช่ครับ
คาวันโย
ใช่อันอันนี้ผมถ้าเป็นนักเตะใครบางคนของลิเวอร์พูลนะ
เออ อืม
อาจจะติดเซฟ
อืม
<laughs> อาจจะติดเซฟก็เป็นได้
ไม่ต้องใครบางคนกูพูดแทนเลย
ค่ะ
นูเยส
<laughs> นั่นแหละคือแบบว่าคือเขาคิดเร็วไงคือแบบบอลเล่เข้าไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า เออก็คือคิดเร็วทำเร็ว
เออเนี่ย ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะนะอยากจะได้มาจริงๆคือมิดฟิลด์ตัวรับคือ
เออ เอาโซโบเล่นก็เล่นได้นะ
สำหรับผมเองแล้วกันแฟนหงส์ของผมผมว่าโซโบเล่นไม่ได้คือเล่นได้แหละก็จริงแต่คือโซโบเขาอาจจะเน้นเกมลุกมากกว่าถ้าถ้าใครดูเมื่อเช้านะ
เออ เออ
จะรับใช่ปะกลางรับ
อ่าใช่
แต่เขาจะวิ่งขึ้นไปหน้าตลอด
เออด้วยความเคยชิน
อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความเคยชินเขาจะวิ่งขึ้นไปหน้าตลอดอย่างเงี้ย
เออ พูดง่ายๆคือศักยภาพของเขาแหละ ถ้าเป็นแมนยูก็เปรียบเสมือนว่ามึงเอาบรูโน่ไปเล่นปีกขวาเออ
เอออะไรอย่างนั้นน่ะ
เสียของอ่า
ใช่แต่พอครึ่งหลังอ่ะเอาเอนโดลงมาอย่างเงี้ย
เออ
พื้นที่ในแดนกลางก็ดูดีขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า แล้วก็โซโบเขาก็มีอิสระในการขึ้นไปมากขึ้น
ใช่ครับแฟนหงก็อยากให้ซื้อกลางรับแบบธรรมชาติจริงๆอ่ะ
อืม
มาสักคนหนึ่งละกันนะฮะ
โอเค
มากกว่าตำแหน่งอื่นๆละกัน
เออ เอาใจช่วย เอาใจช่วย
ครับ
แม็กทอมไม่แพงนะ
อืมไม่เอาอะ
<laughs>
<laughs> โอเคข่าวลิเวอร์พูลก็มีเท่านี้ครับ
เอาก็เมื่อกี้คุยเรื่องของลิเวอร์พูลเขาแล้ว วันนี้เราก็ไม่น้อยหน้านะ แฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา เมื่อเช้านี้เราก็ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องนัดที่สามในสหรัฐอเมริกานะ ใช่เหรอวะ นัดที่สองดิเอ
สองนัดที่สองใช่
อ เออ ก็เจอกับเรอัลเบติส อ่า ที่สนาม
อ่า
Snapdragon Stadium ที่ซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย เกมนี้เอริกเทนฮากก็ให้โอกาสอารอน วานบิสซาก้า วิกตอร์ลินเดเลิฟ ที่ทั้งสองคนเนี้ยมีข่าวว่าแบบจ่อที่จะย้ายทีมแล้วเนี่ย
อ่าใช่
อ่ะ เทนฮากเขาก็เลยให้ลงเป็นตัวจริงสักหน่อย ขณะที่ตรงกลางก็มีทั้งกาเซมิโร่ สกอตแม็กโทมิเน คริสเตียนอีริกเซน ส่วนเกมรุกก็ให้โอกาสมาคาแรชฟอร์ด เจดอนซันโช แล้วก็อามัดดิยาโล ตอนแรกแผนออกมา
อืม
มันก็คือ สี่สามสาม นั่นแหละ
อ่า
แล้วก็แรชฟอร์ดเป็น
อ่าใช่ใช่ หน้าเป้าเป้าใช่ฮะ
เหมือนเป็นหน้าเป้าใช่ป่ะแต่เอาเข้าจริงเนี่ย อย่างที่พี่บอกปีเตอร์เลยว่า ไอ้เหี้ยมึงเดี๋ยวมึงคอยดูซานโชเป็น false nine แรชฟอร์ดเล่นแรชฟอร์ดเล่นซ้ายเหมือนเดิม
ใช่ คือซานโช ซานโช อยู่ฝั่งซ้าย
เออ
งงอ้าวซานโชหายไปไหนวะทำไมแรชฟอร์ดมายืนแทน
เออ ก็อย่างที่กูบอกมึงแหละว่าเนี่ยคอยมึงคอยดูเดี๋ยวซานโชเป็น false nine แรชฟอร์ดเล่นซ้าย
อ่า
ซึ่งทั้งๆที่ตอนที่ก่อนจะเริ่มเกมอ่ะแผนผังมันขึ้นมาว่าแรชฟอร์ดเป็นหน้าเป้านะมันไม่ใช่
ใช่ครับ
ก็เกมนี้เบติสก็เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ สิบสี่ ทอมมี่ตันรับบอลกระชอก
ใช่
แล้วก็ปัดไปเข้าทางของผู้เล่นของเบติสใช่ไหมก่อนที่อีเกโรซาด้าเนี่ยจะยิงระยะเผาขนเข้าไป
ใช่ฮะ
แต่ปีศาจแดงก็มาได้ประตูตีเสมอจากการที่โรแมงเปเลาเนี่ยทำฟาวล์อามัดดิอาโลของเราในก่รอบเขตโทษ
ใช
แล้วก็เป็นแรชฟอร์ดสังหารจุดโทษเข้าไป จริงๆแล้วเนี่ยมึงก็มารับกินเขาอย่างเงี้ยนะแรชฟอร์ด
ที่ได้ที่ได้แบบว่าลูกประตูก็ได้ลูกอย่างเงี้ยแหละ
อ่าขอบใจ <laughs> พอได้ประตูตีเสมอไม่นานใช่ไหมไอ้หนูแฮร์รี่อามาเนี่ยแหละก็หลุดมาตรงริมเส้นฝั่งซ้าย
อืม
แล้วก็เปิดบอลเข้ากลางจนบอลไหลไปถึงอามัดและอามัดก็ยิงด้วยซ้ายอย่างเฉียบคมทำให้ปีศาจแดงขึ้นนำในนาทีที่
อืม
ยี่สิบสี่
โคตรสวย
จากนั้นเราราวนาทีที่ สามสิบเอ็ด
อ่า
อ่าเดี๋ยวจะพูดอะไรนะ โคตรสวยเอออ่ะสวยก็สวยต่อมานาทีที่
โคตรสวยลูกเนี้ย
สามสิบเอ็ดราวๆนั้นนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็หนีห่างเป็น
ฮะ
สามหนึ่ง จากช็อตที่อามัดเนี่ยแหละก็เปิดลูกเตะมุมเข้ามาแล้วก็เป็นผู้เล่นของเบติสเนี่ยโหม่งไม่ดีจนบอลไหลมาถึงแรดฟอร์ดก่อนที่แรดฟอร์ดเลิกงก
อ่า
<laughs> เออปาดบอลเข้ากลางมาให้กาเซมิโร่ยิงแบบจ่อๆเข้าไปจบครึ่งแรกปีศาจแดงก็นำไป สาม ประตูต่อหนึ่งแต่ครึ่งหลังเบติสก็ไล่มาเป็น
อืม
สองสาม ในนาทีที่ หกสิบ หลังจากที่ดิเอโกยอเรนโตได้โขกโล่งๆตรงกลางกรอบเขตโทษแล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้นะแบบรวบรัดง่ายๆเลยมาพูดถึงเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวผมกันบ้างดีกว่านะ
ฮะ อืม
ถ้าจะพูดถึงแมตช์เนี้ยก็ขอแบ่งออกเป็นสองช่วงละกันคือครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลัง
มา อ่า ครับ
สำหรับครึ่งแรกสิ่งที่มองเห็นได้ก็คือการยืนตำแหน่งของผู้เล่นยูไนเต็ดเนี่ยเป็นไปตามแบบฉบับของเอริกเทนฮาก
อืมจริง
ซึ่งนักเตะก็ต่างทำได้ดีนะ เกมรุกก็ดูมีความหลากหลายมากขึ้นสักหน่อย
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบว่าหลากหลายแบบเยอะแยะมากมายนะ
เออ
แต่ก็มันมีมากกว่าเดิมอะอ่ะแต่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 ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมคิดไปเองก็คือนี่คือเกมอุ่นเครื่อง
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยจังหวะการบดบี้กดดันเข้าทำลายล้างของเบติสอ่ะมันยังไม่หนักหน่วงรวดเร็วและรุนแรงเท่ากับเกมการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนนะ
อืม ฮะ อืมใช่
คิดเหมือนกันไหม
คิดเหมือนกัน
เออน่าจะถ้าไปเล่นอย่างนี้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันต้องไวกว่านี้เออเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันก็ยังเนิบๆอยู่โอเคแหละทุกคนอาจจะหลายคนแหละผมเชื่อว่าอาจจะมองว่าเอ้ยมึงจะอะไรมากมายก็เล่นดีแล้วแต่ทีนี้นั้นเนี่ยตัวสำหรับส่วนตัวผมเองอ่ะกูมองไปถึงอนาคตว่าเดี๋ยวถ้ามึงติดสันดานอย่างเงี้ยไปมึงก็แปะไปแปะมาแปะไปแปะมานะก็ต้องจริงๆแล้วมันก็ต้องแบบให้มันจริงจังขึ้นสักหน่อยนะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะอย่าว่ากันถ้าจะว่าว่ามัน
ใช่ อืม ครับ อ่า ใช่ ใช่ครับ ฮะ อ่า
อ่ะมาดูในส่วนของครึ่งหลังกันบ้าง เอริกเทนฮากก็เปลี่ยนให้นักเตะพลังหนุ่มมาวิ่งเข้ากดดันคู่แข่งในแดนคู่ต่อสู้
อืม
ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ
ครับ
ตามสายตาผม แต่ก็ยังมีความขาดๆเกินๆให้เห็นอยู่บ้างเป็นระยะระยะก็เรื่องเหมือนเดิมแหละ ส่งขาดส่งเกินกันบ้างนะสำหรับผู้เล่นที่โดดเด่นก็คงเป็นใครไปไม่ได้แหละ
ใช่ใช่
นอกจากอามัดดิยาโลแล้วเนี่ยแหละ
อืมจริง
ซึ่งยิ่งได้ลงสนามก็จะยิ่งดูดีวันดีคืนนะ กล้าเล่นไม่หวงบอล
อ่า
ดึงตัวฝ่ายตรงข้ามเข้ามาประกบได้ งานเนี้ยบองตองเลย ไอ้ลูกข่างที่ลงมาได้ไม่กี่นาทีในแบบเนี้ยนะ
<laughs> เรียบร้อยบอกเลย
เออ
ดองยาว
เออ ก็มีสิทธินะแล้วแมนเนี้ยลงมาเนี่ย
<laughs> ใช่
อันโทนี่ลงมาแบบหน้าตาดุดันเอาจริง
เออ
กูนับดูแล้วจำไม่ได้แล้วถึงสิบนาทีป่ะวะ
<laughs> เจ็บใช่ไหมเออเออเจ็บ
เจ็บ เจ็บเดินออกถอดผ้ามันมือปาลงพื้น
เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเจ็บอะไรนะเออ
ใช่ครับ
ก็เอาเอาหน่ายังไงก็เป็นนักเตะของยูไนเต็ดก็ขอให้หายไวๆ แล้วก็กลับมารักษาฟอร์ม เพื่อที่จะแย่งชิงตำแหน่งกับเดียโลให้มันสนุกหน่อย
โอ้ยพี่ผมเข้าใจผู้รักษาใจตัวเองอ่ะผมเข้าใจพี่พี่ไม่ต้องกัดฟันพูดก็ได้พี่
<laughs> เอานอกเอานอกจากเดียโลแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมมองเห็นนะ ผมมองไปถึงดาวรุ่งอีกสองคนเเกมนี้เล่นดีที่แบบเข้าตาเลยก็ได้แก่แฮร์รี่อาร์มาส
อ่า โอ้ยใช่คนนี้เลยชอบ
เอ่อ อาร์มาสเนี่ยก็เล่นได้ดีสองแมตช์ติดแล้วนะ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายรวมไปถึงอีกคนหนึ่งก็คือโทบี้คอเรียร์ก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เพิ่งได้รับการต่อสัญญาออกไปไอ้หนุ่มคนนี้ก็เป็นเด็กที่กล้าเล่นอยู่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องขัดเกลาเพิ่มอีกสักหน่อยนึงเรื่องความแน่นอนความอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องความนิ่งความกล้าเล่นน่ะใช้ได้เลยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปีศาจแดงก็จะมีคิวอุ่นเครื่องอีกนัดกับหงแดงลิเวอร์พูลเช้าวันอาทิตย์ที่
อืมใช่ครับ อ่ะ
สี่ เวลา หกโมงครึ่งตามเวลาของประเทศไทยก็อย่าลืมตามดูการตามเชียร์กันนะแจ๊ะเออ
อืม จ้า เอ๊ะมาดูกันว่าใครเหนือกว่ากันเว้ย
เออเอาจะพอพอพอคุยมาก
<laughs>
เอามาดูข่าวความคืบหน้าของนักเตะของเรากันบ้างดีกว่านะอันนี้ก็แบบใจหาย
ครับ อืม
แม่งเหมือนมีอะไรตามมาหลอนจากฤดูกาลนี้แล้วก็ไม่รู้นะในเมื่อไซมอนสโตนผู้สื่อข่าวกีฬาของ
<laughs> อ่า
บี บี ซี ก็รายงานว่าโยโรเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ฝ่าเท้าและคาดว่าจะต้องพักราวๆ สองถึงสาม เดือนเลยทีเดียว
โอ้ โห
ก็นู่นน่ะอาจจะได้ดูเล่นอีกทีก็ปลายปีแม่งเลยฮะ
อ่าใช่
เออดังนั้นเนี่ยโยโรก็จะชวนลงสนามให้กับยูไนเต็ดในช่วงต้นฤดูกาลแน่นอนเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเขาอาจมีสิทธิ์กระดูกฝ่าเท้าแตกก็อาจเป็นไปได้และคาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับปัญหาของโยโรในคืนนี้แต่จากที่เห็นโยโรตามภาพข่าวก็ดูไม่ดีเลยนะเพราะว่าเออใช่เขาต้องถึงขั้นเข้าเฝือกแล้วก็ใช้ไม้เท้าเดินเลยนะส่วนลาสมุสฮอยลุนก็บาดเจ็บ
โอ้ ครับ ใช่ครับใส่เฝือกนะ ใช่ครับ
hamstring จากเกมเดียวที่โยโรเจ็บอะแหละก็จากอาร์เซนอลแม่งเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
ต้องพักเราๆหกสัปดาห์อีกด้วยนะไม่รู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอะไรกับอาร์เซนอลนะไอ้เหี้ยเบิร์ด
โอ้ <laughs>
เออขอโทษขอโทษใครไม่รู้เรื่องก็ก็ไม่ว่ากันนะเออไอ้เบิร์ดนี่เขาเด็กเด็กปืนเออ
อ๋อ เออ
รวมไปถึงใครรู้ว่าที่มีคาร์ดมึงไง
เออเออเออ
เออกิ้งคุลุกคุลุกคุลุกเลยอ่ะคืออาร์เซนอลเป็นอะไรครับ
แม่ง เล่นแรงเกินอะอาร์เซนอลน่ะ
เออตอนนี้มาถึงโยโร่กับฮอยลุนกูอีกแล้วก็ดังนี้นั้นก็
เออ
เซ็งบอกเลยว่าเซ็งฮอยลุนนี่หกสัปดาห์ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่เดือนกว่า
ใช่เดือนกว่าเดือนครึ่ง
โยโร่นี่ก็ปาไปสองสามเดือนโอ้โหกูจะบ้าตายสองสามเดือนเนี่ยหมายถึงหมายความว่ายังไม่รู้นะว่ากระดูกเท้าแตกหรือเปล่า
ใช่ อ่า
ถ้ากระดูกเท้าแตกก็ยาวออกไปอีกแล้วกูจ่ายเงินซื้อมาเพื่อ
<laughs> ดีละดีละดีผมดีใจว่ะ
เออ ดีเหี้ยอะไรนักเตะบาดเจ็บไอ้สัตว์
<laughs> พี่อย่าซื้อใครเข้ามาอีกนะเออซื้อมาก็เจ็บอีกอ่ะ
เออ เออโอ้เอามาดูสตีฟแม็กลาเรนก็ออกจากตำแหน่งโค้ชชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกไปรับบทกุนซือทีมชาติจาเมกา
อืม อ่า
ต่อไปครับผมและนี่ก็คือข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ลงมาคุยกันนะครับอันไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปหรือว่าพูดผิดไปก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วก็ถ้าใครเข้ามาแก้ไขข้อมูลให้ได้ก็รบกวนกราบไว้ตรงนี้เลยนะครับเออนะอ่ะมาดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราสองคนหน่อยนะโดยการกดไลค์
ครับ ครับ คอมเมนต์มาได้คอมเมนต์มาเหอะ นะ กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็ดิ่งด้วยนะครับ
ให้กับรายการเด็กผี
ซีเด็กหง
ทางช่อง Seventeen Production Channel นะครับเจอกันเป็นประจำ
ทุกวันนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ อ้าวแล้วเซิร์กเซ่อะ
ฮะ
เซิร์กเซ่
ก็เซอร์เซ่ก็เซอร์เซ่ไง
แล้วมาไหมอะเขามายัง
มาแล้วเขาเซ็นสัญญาณไปนานแล้ว
ไม่เขา
มึง
ลงยังอ่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้มาทัวร์ pre-season ก็คือนู่นเลยรอลงเจอแมตช์แมนซิตี้เลย
หรอโห เอาไปเรื่อยก็เจ็บอีก
ไอสัตว์